ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องKunJo Channel ครับ วันนี้เราก็อยู่กันในเกม State of Survival กันอีกแล้วนะ ก็วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีการหาไอ เนี่ยชิ้นส่วนอุปกรณ์นะ ว่าหาจากที่ไหนได้บ้างนะ นี่มันจะจำเป็นต้องใช้เนี่ยไอพวกเนี้ย เนี่ยถ้าเรากดเข้าไปตรงนี้ใช่ไหมมันสามารถบอกได้ว่าหาจากที่ไหนได้บ้าง มีแพ็กเกจการจัดส่งประจำวันแล้วก็กับดักอินฟลูเอนเซอร์ นี่ครับก็เข้ามาที่ตรงนี้ครับวิธีแรกครับ สำรวจครับ นี่ครับเส้นทางที่5นะมันจะมี นี่มันจะมีให้ drop นี่ไอ้แป๊บนึง เนี่ยเส้นทางที่5เนี่ยมันจะมีนะไอ้เนี่ย ตอนของผมทำไปเรียบร้อยแล้ว เนี่ยเส้นทางที่5เนี่ยมันจะมีเลยตั้งแต่เริ่มเลย กับวิธีที่2เดี๋ยวมาดูกันว่าหาจากไหนบ้าง วิธีต่อมาก็คือกับดัก กับดักอินฟู อะไรนะ กับดักอะไรสักอย่างนี่แหละ นี่กับดักอินฟลูเอนเซอร์ เราต้องมีไอ้นี่นะเซลล์พลังงานเนี่ยก็บริจาคไป เนี่ยเซลล์พลังงาน เราลองดูของรางวัลกัน อันนี้เดี๋ยวดูอันดับก่อน นี่มันจะมีรางวัลให้ด้วย ถ้าเรายิ่งบริจาคเยอะของรางวัลมันก็ยิ่งดี นี่เห็นไหมเนี่ยมันได้มาด้วยเนี่ยชิ้นส่วน ก็ถ้าว่าไป จัดการบอสเนี่ยมันก็จะได้มาอีก ไปเปิดใช้งาน นี่ครับของรางวัล เลเวล 1เลเวล 2นี่ เนี่ยมันจะมีมา ครับวิธีที่3นะก็คือตีบอส เดี๋ยวผมหาบอสแป๊บนึง ตีบอสตีบอส เนี่ยพวกเนี้ยมันจะให้ด้วย นี่มันจะให้มาด้วย ก็วิธีอื่นก็แพ็กเกจ การจัดส่งประจำวันแพ็กเกจนี้ก็น่าจะเป็นเติมแล้วล่ะ น่าจะเติมแล้วแหละผมว่า ก็ ตรงนี้ เดี๋ยวผมลองดูว่าเติมตรงไหน อันนี้ก็เติมก็ได้ชิ้นส่วนนี้ด้วยเนี่ยพวกชิ้นส่วน ไว้สร้างชุดเกราะ ที่จริงเกมนี้มันไม่ต้องเติมก็ได้นะมันก็ได้ ชิ้นส่วนเนี่ยมันก็จะได้ตัวละครมาเนี่ยข่าวกรอง เนี่ย ยิ่งข่าวกรองเลเวลสูงเท่าไหร่มันก็ของยิ่งดีอะ เห็นไหม นี่ของผมเป็นเรดาร์เลเวล8แล้วเนี่ย ขอกลับไปบ้านนะ ก็พอเราสร้างชุดเกราะชุดอะไรได้ใช่ป่ะมันก็สามารถ มาใส่ได้ที่ฮีโร่ แป๊บหนึ่ง อ่ะ นี่ฮะชิ้นส่วนอุปกรณ์ นั่นมันจะต้องอัปเกรดเรื่อยๆ โอเคครับก็ไม่มีอะไรมากเพราะชิ้นส่วนนี้มันก็ไม่ได้ แบบ หายากเท่าไหร่นะแต่ว่าเราเข้าเล่นไอ้กับดักอินเฟอร์อะไรสักอย่าง รู้สึกว่าถ้าเราใช้ชุดเกราะเนี่ยมันจะเพิ่มสัญญานุภาพเยอะมาก เดี๋ยวขอสำรวจก็วันนี้ก็มีเพียงเท่านี้ครับ ก็อย่าลืมกด Subscribe แล้วก็ Comment ใต้วิดีโอด้วยถ้ามีอะไรสอบถาม วันนี้ก็ลาก่อนครับ